สมาคมของผู้ที่บริจาคเงินด้วยทรัพย์ส่วนตัวมากกว่า 3 ล้านบาทให้แก่สังคมเรียกว่า Honor Society ครับ โดยครอบครัวนี้มีลูกชายลูกสะใภ้และหลานรวมทั้งหมด 3 รุ่น 9 คน ได้เข้าสู่สมาคม Honor Society ที่เมืองเซจง เป็นตระกูลที่มีจำนวนสมาชิกในครอบครัวเป็นผู้บริจาคมากที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ ไปที่นักข่าวยางจองจินครับ
ประธานปาร์คฮันกิลและภรรยาโดคยองฮีที่บริหารธุรกิจอุตสาหกรรมการกระจายสินค้ามามากกว่า 15 ปี ได้เข้าร่วมงาน Family Honor Society ค่ะ ตระกูลของประธานปาร์คฮันกิลมียอดบริจาคสูงสุดในสมาคม Honor Society มากถึง 3 รุ่น ประธานปาร์คฮันกิลที่เคยล้มเหลวจากธุรกิจ online shopping mall และกลายเป็นผู้ติดแบล็คลิสต์สินเชื่อ หลังจากมีรายได้ธุรกิจใหม่ในปี 2009 ก็ได้ทำการบริจาคตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ เนื่องจากสมัยนั้นมีรายได้น้อย เลยเลือกที่จะบริจาคเงินให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนค่าอาหารด้วยเงิน 3-6 พันล้านบาท
มากกว่าการรอให้เรารวยก่อนแล้วค่อยเริ่มบริจาคผมคิดว่าเราจะต้องเริ่มช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเรา ตั้งแต่ตอนนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆช่วยเหลือเริ่มจากคนที่ใกล้ตัวเราก่อนครับ
พ่อแม่ที่ทำการบริจาคเป็นประจำเป็นแบบอย่างที่ดีมากค่ะ รวมยอดบริจาคของลูกชาย ลูกสะใภ้และหลานๆทั้งหมด 9 คนแล้ว เป็นเงินทั้งหมด 33 ล้านบาทค่ะ ฉันหวังเสมอค่ะว่า เด็กๆจะสามารถเป็นคนที่ใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนในสังคมได้ ฉันเลยอยากจะเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการบริจาคให้กับหลานๆค่ะ ว่ามันมีค่ามากแค่ไหน เงินบริจาคนี้จะถูกส่งไปยังเพื่อนบ้านที่ยากลำบาก
เงินที่ได้รับบริจาคมาในครั้งนี้จะถูกนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ในแต่ละพื้นที่ เพื่อที่พวกเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ผมจะตั้งใจและจะส่งต่อความรักนี้ออกไปให้ไกลกว่าเดิมครับ
บริษัทที่ประธานปาร์คฮันกิวบริหารอยู่นั้น มีการบริจาคและจัดกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างหลากหลาย บริจาค 3 ล้านบาทให้กับครอบครัวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และผู้ที่ด้อยโอกาสในแดจอน เซจง และจังหวัดอื่นๆ ในเขตชุงนำ อุปกรณ์เพื่อผู้พิการของใช้จำนวนต่างๆ รวมมูลค่ากว่า 2,400 ล้านบาท การนำหน้าในการบริจาคของตระกูลนี้กำลังส่งมอบความอบอุ่นให้กับสังคมอย่างแท้จริงค่ะ TJB ยางจองจินรายงาน